ดีครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่ในช่วงของ Bomb Crypto อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะ อ่าซึ่งตอนนี้ Bomb สถานการณ์ คือหลุด new low มา มาเยอะแล้วนะครับ หลุด new low เป็น new low new low ตลอดเลยนะ เอ่อ ก็ก่อนไปฟัง เอออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็มี ข่าวสารมาบอกนะครับ อ่ามีหลายๆคนถามเข้ามาในกล่องช่องข้อความมาเยอะนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ แนวทางทิศทางของ Bomb Crypto จะไปทางไหนนะครับ หลังจากที่ทาง dev ได้ออก เอ่อออกโฆษณาออกอะไรออกมานะครับ อ่า เพื่อ ทำให้เกิดสร้างความเชื่อมั่นว่าจะไปต่อยังไงนะ หลังจากที่มีโฆษณาออกมาเกี่ยวกับเมตาเวิร์เวิร์ดมาแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้นะครับคริปโตก็ น่าจะเป็นในช่วงที่แบบ ลงจัดเลยตอนนี้เหลือหลัก เหลือหลักบาทแล้วเนาะเนี่ยอยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบสี่นะครับ ลงมาซึ่งลงมาไวมากเลยนะครับ ซึ่ง ก็ บอกได้ถึงว่าตอนนี้คนไม่เข้าแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครจะเข้าตอนนี้ก็ควรศึกษาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้ชักชวนให้ลงทุน อันนี้เป็นแค่บทการวิเคราะห์นะครับ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่จะลงก็ต้องท่านก็ไปศึกษาเอาเองนะครับ แต่ผมมองว่า ตอนนี้ก็ มันก็คงไม่น่าลงแล้วแหละ เพราะว่า มันเหลือแค่ เจ็ดจุดแปดสี่ แต่ถ้าใครอยากลงก็ขำๆก็แล้วแต่ตัวท่านนะครับ แต่อนาคตทิศทางก็ อืมมันก็อาจจะลงต่อนะครับ แต่ก็คงจะวนเวียนอยู่ในหลักหลักบาทนี่แหละ หลักหน่วย อ่า หลักหน่วยต่อไปน่าจะอีกสักพักใหญ่เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อเหมือน เกมที่เรียกว่าเวียดนามสไตล์ดีกว่า เวียดนามสไตล์เนี่ยคือคนเริ่มรู้แล้วนะครับ คนเริ่มจะ เอ่อไม่ค่อย ที่จะอยากรับความเสี่ยงกับเกมเวียดนามสไตล์นะครับ อ่า แล้วก็ท่านก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ มีคนหลายคนถามมาว่าเกมจะแตกไหม ผมบอกได้เลยครับเกมอ่ะมัน มันอยู่ที่นิยามของแต่ละคนนะครับ ถ้ามุมมองของผมเนี่ย เกมแตกคืออะไร เกมถ้าเกมแตกเลยในมุมมองของผมคือ เกมอันนั้นอะคือปิดตัวไปเลยไม่มีผู้เล่นเลยสักคน อันนั้นอะคือแตกเลย หรือ หรือแบบไม่มีใครสนใจแล้วไม่มีคนเล่นแล้ว อันนั้นแตกหรือว่าเขาปิดตัวลง นะครับ ก็อ่ะยกขอยกตัวอย่างเลยเนาะเพราะว่ามันปิดตัวลงไปแล้ว ก็พวก ซีคา เอ่อ พวก ซีคา ซีแพนพวกตระกูล ซี City นะ อ่าอันนั้นแหละ นะครับ อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเกมแตกเลย เพราะว่าหนึ่ง dev เอาเงินไปสองไม่ แล้วก็ dev ปิดหนีผู้เล่นไม่ไม่เข้าไม่ ไม่ไม่อยากทำการเล่นต่อแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่บอมเนี่ย ถามว่าแตกไหมผมมองว่ามันมันยังไม่แตกนะครับ เพราะหนึ่งอะไรครับ หนึ่งคนที่เขาติดดอย ก็พยายาม เล่นขุดให้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาเงินออกมาให้มากที่สุด เขาก็พยายามเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงค่าเงินมันจะลดเขาก็เล่นต่อเพื่อหวังทุน เล็กๆน้อยๆออกมานะครับ ถ้ามันยังพอได้สมมุติได้วันละสิบ เอาสิบเหรียญสองจอ สมมุติลงทุนไปแล้วสองจอสามจออ่ะจอละห้าเหรียญสิบเหรียญอ่ะรวมกันวันหนึ่งยี่สิบเหรียญ ก็ยังพอได้วันละร้อยนะ อ่าวันละร้อยสิบวันก็เป็นพันอยู่อ่าเขาก็พยายาม ที่จะเอาทุนตรงนี้ออกมานะครับ ซึ่งมันก็ มันก็ยังถึงอาจจะคนเข้า น้อยหรือไม่เข้าเลยเกมมันก็โอเค มันก็เหมือนเปิดให้คนได้ยังขุดต่อนะ หรืออนาคตมันอาจจะ ทำโปรเจกต์หรือว่า ทำเหรียญที่เป็นเกมอื่นแล้วใช้เหรียญนี้เหรียญก็อาจจะขึ้นก็ มันก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ว่ามูลค่าของเหรียญมันก็จะถดถอยและลดน้อยลงไปนะครับ ส่วนใครบอกว่า อ่าก็ต้องศึกษานะครับ ส่วนใครบอกว่าราคานี้จะไม่เห็นอีกแล้ว ก็บางทีก็ไอ้พวกนี้ก็มันก็เกินไปนะ อ่า บางคนเขาเขาก็อยากได้คำแนะนำนะ เราก็ต้อง อืม เราก็ต้องแนะนำเขาดีๆหน่อย บางคนเอาราคานี้ยัดใส่ยัดใส่อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะ เผลอๆเดี๋ยวก็ไปติดดอยอีก แต่ถ้าใครที่ ศึกษามาแล้วทำความเข้าใจดีก็โอเคนะครับนะแต่แนวทางในทิศทางในอนาคต ก็นี่แหละครับ มันน่าจะอยู่ในหลักที่เป็นหลักหน่วยอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ เกมแบบสไตล์ เวียดนามสไตล์ดีกว่านะ คนเริ่มที่จะแบบเริ่มรู้แกวแล้วตอนแรกคนอาจจะยังไม่ค่อย รู้แกวอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ลงตามที่ ที่เขา ที่เขาเล่นกันแล้วเขาโฟกัสที่ตัวเงินมากกว่าไอ้ตัวบอมเนี่ยตอนแรกอะมัน มันอาจจะโฟกัส ได้อยู่สอง สองอันก็คือโฟกัสที่ตัวผู้เล่นนะครับ ตัวที่เปิดตัวมาแล้วก็ เอามาโชว์เอามาขิงกันทำให้คนอยากเปิดตัวได้ตัวดีๆมากขึ้น แต่ตอนเนี้ย คนมันไม่ได้โฟกัสที่ตัวละ มันกลายไปโฟกัสที่เรื่องเงิน พอมีเรื่องเงินเข้ามาเนี่ย มันก็เกิด การที่เก็งกำไรการ เอ่อการที่อยากได้เงินออกมาเร็วๆ ก็เกิด เกิดการที่แบบ ทุกคนถอนหมดนะครับ ตอนนี้ อ่า ก็เลย เลยทำให้ราคาเนี่ยมันดิ่งลงมากนะครับ ตอนนี้ก็คงจะอยู่เท่านี้ ไปอีกสักระยะนะครับละละราคาหลักหน่วยนะครับ อ่ะก็ยังไงถ้ามีข่าวสารนะครับ ใหม่ๆ ยังไงเดี๋ยวเราจะมา แจ้งมาบอกกันนะครับ อ่า ส่วนวันนี้ก็สำหรับ Bomb Crypto ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมาแล้วสัก ระยะในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าบอมจะเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ